ลองจินตนาการดูในคืนหนึ่งคุณฝันร้ายฝันถึงบางสิ่งที่คุกคาม และไล่ตามคุณ ความกลัวเริ่มแผ่ซ่าน จนคุณตื่นขึ้นด้วยความตกใจ ในความเงียบสงัดบากุปรากฏตัวขึ้น ในความมืดมันเข้ามาเงียบๆแล้ว ใช้พลังของมันดูดกินฝันร้ายทั้งหมด และทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบอีกครั้ง ตำนานของบากุเป็นตำนานที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับในความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นปีศาจที่มีความสามารถพิเศษในการกินฝันร้าย และช่วยปัดเป่าความกลัวหรือความโชคร้ายที่มากับความฝัน บากุมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และแปลกประหลาดตามจินตนาการของผู้คนเชื่อกันว่าบากุมีลักษณะคล้ายสมเสร็จ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีตัวอ้วนใหญ่ลำตัวผสมผสานกับสัตว์หลายชนิด เช่นมีหน้าผากที่มีนอคล้ายแรดจมูกเป็นงวงคล้ายช้างเท้าคล้ายเสือ และหางเหมือนบัวการที่บากุมีลักษณะผสมระหว่างสัตว์หลายชนิดนั้น อาจแสดงถึงความแข็งแกร่ง และพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถทกำจัดฝันร้ายได้ บากุ ผู้พิทักษ์ปีศาจกินฝันร้ายผู้ปัดเป่าฝันร้าย บางครั้งมันอาจจะช่วยเรา แต่บางครั้งถ้าหากเราพึ่งพามันบ่อยเกินไป บางตำนานกล่าวว่า มันอาจจะกินมากเกินไป และเริ่มกินความฝันดีของคุณไปด้วย ในปัจจุบันตำนานบากุยังคงได้รับการพูดถึง และถูกนำเสนอในสื่อ และวรรณกรรมหลายรูปแบบเช่นการ์ตูนมังงะ และนิยายบากุยังถูกนำเสนอในฐานะตัวละครที่มีพลังในการช่วยมนุษย์จากฝันร้าย และความโชคร้ายเช่นเดิม ถ้าคุณฝันร้าย คุณจะเรียกบากุหรือไม่ หรือคุณจะเลือกเผชิญหน้ากับความฝันนั้นด้วยตัวเอง
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป